โอเค สืบค้นข้อมูลวิเคราะห์และอธิบายความปลอดภัยของอาหารต่อสุขภาพนะคะเด็กๆเขียนนะเสร็จยังลูก
ยังครับ ยังครับ
อ่า โอเคเดี๋ยวรอค่ะลูกเดี๋ยวรอ เด็กๆเขียนให้เรียบร้อยนะคะ
มันเป็นเอเอนี่หว่า
สืบค้นข้อมูลวิเคราะห์ และอธิบายความปลอดภัยของอาหารต่อสุขภาพ นะคะผลการสืบค้นหรือบันทึกข้อมูล อันที่หนึ่งเขาให้เราหาสาเหตุ ที่ทำให้อาหารไม่ปลอดภัย สาเหตุที่อาหารไม่ปลอดภัยมาจากไหนบ้าง ครูเพนได้สืบค้นไว้ให้เด็กๆแล้วหน้านี้ เห็นไหมคะ
ครูครูครับผมยังเขียนไม่เสร็จแล้วครับ
ไม่ทันครับครูไม่ทัน
อะไรลูก อ๋อจุดประสงค์ยังไม่เสร็จ
ผมไม่ทันครับที่จะพิมพ์นี้ที่หลังนะ
อ่าเขียนจุดประสงค์ให้เสร็จก่อน แล้วข้างนอกครูสอนอยู่ ไปเลย อยู่เรียนเสร็จแล้วเหรอ ไปดูพี่นายเรียนไป อ้าวสปายสปายเปิดกล้องเลยยังอยู่ไหมเนี่ย
เสร็จแล้วครับ
ยังอยู่ไหมครับ
ยังไม่เสร็จครับรอแป๊บนึงนะครับ
ครับ
ครับเปิดแล้วครับเปิดแล้วครับ
เขียนตัวหนังสือให้สวยใครยังไม่ส่งการบ้านครูเพนส่งด้วยนะ
เปิดแล้วครับ
ส่งครบหมดแล้ว
ครับ
ครับ สืบค้นข้อมูลวิเคราะห์ และอธิบายความปลอดภัยของอาหารต่อสุขภาพ อ่าเราไปดูนะคะครูเพนได้สืบค้นไว้ให้เด็กดูแล้ว เกี่ยวกับความไม่ปลอดภัยของอาหารนะคะ
ก็รอ
อ้าว
ใครยังไม่ปิดไมค์ปิดไมค์เลยเดี๋ยวมันรบกวนเพื่อน
เหรอ
จอมพับปิดไมค์ด้วยครับ
ครับ
โอเคกิตติพจน์ เปิดกล้องแต่ปิดไมค์
โยนโทรศัพท์ทิ้งแม่ง
เปิดกล้องแต่ปิดไมค์
ค้างนะ
นะคะ
ควรดึงแบตโทรศัพท์ออกไหม
โอเค เด็กๆเข้ามาครบแล้วใช่ไหมอ่าต่อไป สืบค้นข้อมูล นะคะครูเพนได้สืบค้นข้อมูลไว้ให้เด็กๆแล้ว
ก็ใช้มาโครอะครับ
หน้านี้ นะคะ
ครูก็ใช้ เงียบปากเลย
โอ้ย
เออใครยังปิดไมค์ใครไม่ปิดไมค์เดี๋ยวครูจะเช็คชื่อแล้ว
อืม
นะคะ
เฮ้ยครูเขาจะเช็คชื่อแล้ว
เออใครใครใครพูดอยู่เนี่ย เขียนตามเลยอาหารที่สาเหตุที่อาหารไม่ปลอดภัยคืออาหารไม่สดเก่าเน่าเสียมีเชื้อรา ล้างวัตถุดิบไม่สะอาด มีสารปนเปื้อน การขนส่งอาหารไม่ปิดฝาภาชนะหรือภาชนะปูดเบี้ยวเห็นไหมคะ ภาชนะมีรอย ยุบต่างๆนะคะนี้คืออาหารไม่ปลอดภัยต่อสุขภาพยิ่งเป็นอาหารกระป๋องเด็กๆต้องดูวันเดือนปีที่ผลิตวันหมดอายุด้วย นะคะเด็กๆโอเค เขียนนะคะเขียนลงไปเลย แป๊บนึงนะคะ
ตั้งใจเขียน มันยิงงงอยู่เลยเนี่ยเขียนอะไรเนี่ย
อาหารไม่ปลอดภัย
เออนั่นตรงไหนเนาะเออ
ครูครับที่ครูห้ามให้เขียนอันไหนลงไปก็ได้เหรอครูหรือว่าเขียนหมดเลย ฮัลโหล
ก็ ก็เราครูเขาสอน
ครูให้เขียนอะไรอ่ะทุกคน
ไม่รู้เหมือนกันพี่น้อง เปิดเพลงปิดเพลงสิ
หนาวเดือนละดาวจะเป็นไปอย่างดี
ปั่นจักรยานที่อยากกระป๋องมีแมลงกำลังเรียกจะร้อง
เองร้องท่อนฮุกได้ป่ะ
หรือเปล่า ง่ายๆ
ไอเคนอร่อยไหมเคนเคนอร่อยไหมเห็นกินตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอร่อยไหมอร่อยไหมฮะอร่อยไหมอร่อยมากไหม
เคียงคู่กันตลอดไป
มีใครจะเอาขนมเลบ้าง
ผม
เอา โอเคไม่ทันแล้วแก่แดกแล้ว
แล้วอันนี้ตารางไหนอะ
เดี๋ยวข้าเปิดเพลงอะไรให้พวกเองฟังเว้ย
อันนี้คือจบตรงไหน
จัดมาดีจัดมาเด็ดเลยอ่ะ
มีใครตอบได้ไหมเนี่ย
ดูอย่าเพิ่ง
เราไม่ทัน
เพลงที่ จัดมาดีจัดมาเด็ดอ่ะ
เด็กๆเป็นไงคะเมื่อกี้ครูไปธุระมาแป๊บนึง
เคนกินอะไรอ่ะเคนกินอะไรอ่ะ
โอ้ยปิดไมค์เดี๋ยวนี้เลย
ครูครับ
อะไรคะ
ครูครับมีคนลักลอบกินน้ำครับ
ขึ้นหน้าจอเขียนข้อไหนลงไปใน
อ๋อเน็กกี้เพิ่งมาเหรอลูกเน็กกี้
มานานแล้วครับ
เหรอคะ ตอนนี้เราอยู่หน้าสิบสี่นะคะเน็กกี้ อ่าต่อไป เดี๋ยวเน็กกี้ค่อย
เขียนข้อไหนลงไปก็ได้ใช่ไหมคะครู
เอานี้เน็กกี้ยกมือก่อนเน็กกี้ฟังครูเพน ปิดไมค์แล้วฟังครูเพนแป๊บหนึ่ง
ยังงงอยู่
เน็กกี้ค่อยไปดูคลิปย้อนหลังโอเคไหมคะ ครูเพนจะอัดวิดีโอ แล้วส่งเป็นเข้าไปในไลน์กลุ่ม เดี๋ยวเน็กกี้ค่อยมาไล่ทำแบบฝึกหัดโอเคไหมลูกโอเคนะคะ
ไม่ยังงงอยู่ว่าเขาให้เขียนอะไร
ตอนนี้เน็กกี้ ตอนนี้เน็กกี้เปิดหน้าสิบสี่ทำไปพร้อมๆกันก่อน ถ้ารอเน็กกี้คนเดียวเนี่ยเพื่อนที่เหลือที่เขาเสร็จแบบฝึกหัดเนี่ย
ขออนุญาตไปเอาขวดน้ำนะครับ
มันก็จะเสียเวลาเพื่อนโอเคไหมคะ
เขียนหมดเลยเหรอคะ
ผมงง ผมงงอะว่าเขียนอะไร
ไม่ค่ะลูกเอาตามความเข้าใจของเรา เอาต่อไป
ขอ
มาดูหัวข้อ
ขออนุญาตไปเอาน้ำครับ
เน็กกี้ปิดปิดไมค์เลยเน็กกี้เน็กกี้ เน็กกี้ไปใส่เสื้อให้เรียบร้อยเลย ใส่เสื้อไม่เรียบร้อย แต่งตัวให้สุภาพนะคะ
ขออนุญาตไปกินน้ำครับ
เหรอค่ะ
ใครเนี่ยปิดไมค์
ขออนุญาตไปกินน้ำครับ
ดื่มน้ำต้องพูดบอกว่าดื่มน้ำครับ
อ๋อ ได้ครับ
ขออนุญาตไปดื่มน้ำครับ
ค่ะ
โอเค ปิดไมค์แล้วรีบมา ถ้ามาช้าไม่ได้ วันที่กรอิมเอกอยู่ไหนคะ
เร็วเร็วเร็วตัง
อ่า ปิด อ่า ปิดไมค์ด้วย ปิดไมค์ด้วย ใครอีก อ่า ต่อไปมาดูผลกระทบ ถ้าเรารับประทานอาหารที่ไม่ปลอดภัยไม่สะอาด ใครขีดเขียนหน้าจอ ใครขีดเขียนหน้าจอ ไม่ได้นะคะ เด็กๆ การขีดเขียนหน้าจอโดยที่ครูไม่อนุญาตถือนะคะ เป็นมารยาทที่ไม่เหมาะสม ตอนนี้เราเรียนหนังสือเด็กๆต้องฟังคุณครูเพนนะคะ อ่า แต่งกายให้เรียบร้อย วันที่กรนั่งดีๆ ห้ามเอาจมูกมาใส่กล้อง อ่า นั่งเขียนตัวให้ตรง เห็นไหมคะ เวลาครูเพนสอนครูเพนก็นั่งตัวตรงหลังตรง เด็กๆก็ต้องเขียนด้วย นักกี้ใส่เสื้อมายัง ใส่เสื้อแต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ เวลาเราเข้าเรียน ในห้องเรียนเพราะเราเจอเพื่อนหลายๆคนนะคะ นะลูกนะ โอเค น่ารักมากเด็กๆอยู่ครบ เด็กๆแต่งตัวเรียบร้อยดีมากลูกดีมาก นะคะเนกกี้ก็จะไปใส่เสื้อให้เรียบร้อยแล้ว โอเคดีมาก นะคะ เพราะครูเพนจะเช็คชื่อด้วย อ่า ต่อไปผลกระทบ ผลกระทบถ้าเรากินอาหารไม่สะอาด ส่งผลยังไงต่อสุขภาพนักกี้ นักกี้หายไปไหนเนี่ย วัยรุ่นทำไรเนี่ยครูบอกให้เปลี่ยนชื่อตัว ครั้งต่อไปถ้านักกี้เข้านักกี้ต้องเปลี่ยนชื่อตัวเองนะลูก เข้าใจไหมคะนักกี้เปิดไมค์ เข้าใจไหมคะลูก เข้าใจไหมครับ มองครูเพนก่อน
ครับผม
ใส่ ใส่เสื้อมายัง ตัวเองถอดเสื้อไปใส่เสื้อให้เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
โอเค เห็น อ่า ต่อไป อ่า ดูนะคะ สไปซ์สไปซ์อย่าปิดกล้อง สไปซ์ปิดกล้องเนี่ยครูจะเช็คขาดเลยเนี่ย อย่าเอาตามาใส่กล้อง อ่า ผลกระทบถ้าเรากินอาหารที่ไม่สะอาดนะคะ ก็คือเกิดอาการแพ้อย่างรุนแรง หรือเกิดอาการบวม ชา เป็นลมพิษ เวียนศีรษะ อาเจียน ปวดท้องนะคะ หายใจไม่ออก หัวใจเต้นเร็ว ช็อก หมดสติ หรืออาจเสียชีวิตได้นะคะ เด็กๆนะ อ่า ตั้งใจเขียนสไปซ์เขียนยัง เพื่อนเขียนแล้วสไปซ์ยังไม่เขียน เขียนยังคะสไปซ์เขียนนะลูกเขียนให้ทันเพื่อน โอเค เยี่ยมมากค่ะ เยี่ยม เยี่ยม
เขียนหน้าไหนอะครับ
อ้าว หน้าสิบสี่ไงคะคุณสไปซ์
ผมไม่ได้ถามครับ จอมทัพถาม
อ๋อเหรออ้าวโอเค เขียนแล้วนะคะ ต่อไปแนวทางในการปฏิบัติ
ยังไม่เสร็จครูยังไม่เสร็จ
อ๋อ ยังไม่เสร็จเหรอคะ ใครยังไม่อยู่ครบเนี่ย ตามเพื่อนมาให้ครบนะคะ เดี๋ยวดูก่อนใครยังไม่เขียน เราจะเลื่อนหาคนไม่เขียน เอาแนวทางในการปฏิบัติหรือการเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสม เราจะมีวิธีในการเลือกปฏิบัติอย่างไรนะคะ อ่า ดู เด็กผู้หญิงน่ารักมาก เขียนเสร็จยังลูกกฎชพันธ์เสร็จยังคะ โอเค น้องฟางเสร็จแล้วนะคะ เยี่ยมมากค่ะลูก โอเค อ่ะ อันนี้เอาใส่ลงไปในแนวทางในการเลือกรับประทานอาหารก็คือ รับประทานอาหารให้ได้สัดส่วนตามธงโภชนาการ เห็นนะคะ แล้วก็ได้รับสารอาหารครบถ้วนทุกประเภท แล้วก็ได้รับพลังงานที่เพียงพอ ชนิดของอาหารที่หลากหลายสะอาด ปราศจากสิ่งปนเปื้อน ปลอดภัยต่อสุขภาพนะคะ นี่คือแนวทางในการปฏิบัตินะคะ โอเค วันที่กรเขียนยังลูกอิ่มเอก ค่ะเยี่ยมมากค่ะลูก อ่าเก่งมากนะคะเด็กๆน่ารักมากตั้งใจเขียนดีมากเลยเน็กกี้ก็น่ารักนะลูกโอเค จะให้น่ารักยิ่งขึ้นเน็กกี้ต้องให้ครูเห็นหน้าด้วย นะคะ โอเคเยี่ยมมากเลยวันนี้ทุกคนได้สิบผ่าน นะคะเขียนตัวหนังสือด้วยแล้วครูก็จะดูตัวหนังสือในการที่เด็กๆถ่ายรูปส่งไลน์ส่วนตัวมาหาครูเพนบอกชื่อจริงแล้วก็ห้องเรียนนะคะครูจะได้เช็คให้ว่าวันนี้ เราทำงานเสร็จแล้ว นะคะ เด็กๆก็จะมีคะแนนเข้าเรียนแล้วก็คะแนนงาน แบบฝึกหัดทุกครั้งนะคะ โอเคเยี่ยมมากเด็กๆตั้งใจมากน่ารักมาก เยี่ยมอ่า ต่อนะคะลูก ต่อไปดูหน้าไหนเอ่ย เสร็จจากหน้านี้เราไปดูหน้าสิบห้า หน้านี้เสร็จยังคะลูกเลื่อนผ่านได้ยังคะ ผ่านได้ยังคะ
เสร็จแล้วครับ
โอเคผ่านได้แล้วเนาะ อ่ามาดูหน้า นี่ อ่าต่อไป ผลการวิเคราะห์ในหน้าสิบห้า นะคะเขาบอกว่าอาหารที่ตนเองรับประทานในหนึ่งวัน ปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยต่อสุขภาพ ที่เราเลือกรับประทานอาหารเนี่ยปลอดภัยไหมคะ ปลอดภัยก็เขียนบอกว่าปลอดภัย เพราะรับประทานอาหารโดยเลือกวัตถุดิบที่สะอาดสด ใหม่ และ ประกอบอาหาร เองในครอบครัวนะคะนี่เลย ทีนี้ตรงกรอบนี้ครูครูเพนจะไม่ให้เด็กๆเขียนนะลูก ครูเพนจะให้เด็กๆวาดภาพ วาดภาพเกี่ยวกับรายการอาหารที่เด็กๆรับประทานอย่างเช่นมื้อเช้ากลางวัน และมื้อเย็นนี่ไงรายการอาหารที่รับประทานในหนึ่งวัน อันนี้ครูเพนเขียน แต่ทีนี้ครูเพนจะไม่เขียนครูเพนจะให้เราวาดภาพ วาดภาพเด็กๆก็ตีกรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็เขียนว่า
กูยังไม่เสร็จ
อาหารมื้อเช้า อันนี้ครูเบงให้
ครูยังไม่เสร็จเลย
ให้ทำเป็นการบ้านลูก เสาร์อาทิตย์เพราะพรุ่งนี้เรามีเรียนกัน
ข้างบนนะครู
พรุ่งนี้เราไม่มีเรียนกันเสาร์อาทิตย์นะคะ ทำในหน้านี้มาแล้วก็หน้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง โอเคไหมคะ
โอ้ข้างบนผมยังไม่
วาดภาพ อาหารมื้อเช้า แล้วก็อาหารมื้อ มื้อกลางวัน แล้วก็อาหารเย็นนะคะวาดเป็นรูปภาพมา อาหารเช้ากินข้าวมันไก่ก็วาดข้าวมันไก่
อันนี้ให้วาด
อาหารเย็น
โอ
รูป้
กลางวัน
ครับ
โอ้การวิเคราะห์ผมยังไม่เสร็จเลย
กิน ข้าวผัดไก่ไข่ดาวก็ค่อยๆทำไปไงคะก็กิน
ครูครับ อันนี้ให้ อันนี้ให้วาดรูปอาหารเหรอครับ
ค่ะ ให้ครบสามมื้อนะลูก มื้อเช้า
ไม่ต้องเขียนไม่ต้องเขียนในพวกนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะไม่ต้องเขียนลูกไม่ต้องเขียนแค่วาดภาพมื้อเช้ามื้อ
จบก่อนแล้วก็เปิดก็
กลางวันแล้วก็มื้อเย็น
เปิดไม่อยู่เลย
โอเคไหมคะ วันนี้เราจะถึงหน้าสิบ
คือคน
อย่าประกาศแล้วก็พูดดีๆ เอาเร็วๆ
อะไรลูกใคร
โคข้างบนผมยังไม่เสร็จเลย
โอเคนะคะ อ่า เด็กๆเสร็จเด็กๆวาดภาพนะลูกนะ เราจะถึงหน้าสิบห้านะลูกนะคะ อ่าเหลือเวลาอีกห้านาที จะถึงบ่ายสามโมง เข้าใจยังเดี๋ยวจะเช็คชื่ออีกรอบ อ่ะหน้านี้เสร็จยังลูก ใครใครเปิดเพลงจอมพับปิดไมค์
ผมไม่ได้เปิดนะครู
เสียงเข้าลูกเสียงข้างนอก
ครูคะใช้ดินสอใช่ไหมครับ
ค่ะวาดภาพใช้ดินสอลูก โอเคนะคะอ่าท้ายชั่วโมง อ่าท้ายชั่วโมงเด็กๆเป็นไงคะมาเจอหน้าพักทายกันก่อนเร็วเปิดกล้อง
Happy ครูเปิดแล้วครับ
อ๋อ happy เยี่ยมมากค่ะ
ทุกคนมีอะไรจะให้ฟัง
ยัง
ไม่อยากฟัง
อ่า อ่าเดี๋ยวแคปหน้าจอไว้ก่อนเด็กๆอยู่ครบไหม ใครเปิดเพลงเนี่ย
นารูโตะ
อ่า
ตื้อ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  ตื้อตื้อ
ใครใครทำเสียง
คุณจะแคป
อ่า ปิดไมค์ก่อน ฟังครูเพน ฟังครูเพนนะคะ อ่าเด็กๆพร้อม อ่าฟังนะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะลูก นะ ไม่เข้าใจไลน์มาหาครูเพนนะคะ สวัสดีนะคะเด็กๆแล้วเจอกันใหม่ในคาบหน้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครูอย่าเพิ่งไปแป๊บนึง
อะไรคะจะถามอะไรครูเพน
สวัสดีครับ สวัสดี